สิไปไสคร
ด้วยเหรอั
บ
ผมมาส่งมาส่งคุณยาย
มาส่งมาส่งขึ้นรถบ่ เดี๋ยวสิห้องตา เอ้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pao ตามติดชีวิตช้างนะคะ พ่ออ้วนจะไปสายดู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 เขาจะไปไหนกันนะคะแม่แม่ เดินตามต้อยๆเลย พ่ออ้วนแม่เย็นคุณยายพี่ดิวพี่ดิม สิไปไสครับ
ผมมาส่งมาส่งคุณยาย
มาส่งมาส่งขึ้นรถบ่ เดี๋ยวสิห้องตามได้นี่
ไปนั่นสิ
สิไปน้ำครับ
ไปธุระน้ำบาคน
เดี๋ยวห้องตามได้นี่เออเออ
ไปนั่งหุ่นต่อแล้วบัดนี้
<laughs> ไปขึ้นทางผุนดีกว่าหมิงว่า
ขึ้นไม่ได้
ให้ผมไปน้ำแน่
ขึ้นไม่ได้เราไม่มีที่ขึ้น เราเข้าบ้าน
มีมี ไม่ให้ผมนั่งมาครับ
บัว
มีที่ให้ผมนั่งไหม
บัวบัวบัว
เขาบอกว่าบ่มี
ผู้ใดละมา ว่าแม่จับได้บ่ล่ะ เออ
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ย เฮ้ย ไปหาแม่ไปหาแม่เด้อ
ถอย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 
คุณตาพ่ออ้วนแม่เย็นจะไปธุระนะคะ เฮ้ยเฮ้ยดูดูดู รถผู้ใดมาพ่อไปละไปละไปละ
โอ้ย บอกว่าได้เฮ้ย
อย่าพัง
บอกว่าได้พนังเฮ้ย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 
นั่นพ่ออ้วนไปแล้วพ่ออ้วนสตาร์ทรถแล้วบ่ถามอีกเด้
เออไปแล้ว
พ่ออ้วนไปแล้วบ่ถามอีกเด้ ดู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 ค่ะ ได้ยินเสียงสตาร์ทรถพ่ออ้วนนะคะ พ่ออ้วนจะไปแล้วนะพ่ออ้วน พ่ออ้วนครับ เฮ้ยพ่ออ้วนครับ พ่ออ้วนแม่เย็นคุณยายนะคะจะพา เอ่อหลานชายนะคะไป โรงพยาบาลนะคะ
ไปจอย ไปแล้วไม่ได้ไปจอย
เอ้ยไปแล้วพุ่นนะพ่ออ้วนไปแล้วพุ่นมิ่ง
เอ อ
มิ่งพ่ออ้วนไปแล้วพุ่นพุ่น
ไม่ได้ไปจอย ผมคือไม่ได้ไปครับ นี่นี่ ผมคือไม่ได้ไปครับ
<laughs>
เฮ้ยเนาะ เป็นแบบช้างหน่อย
ห้องไห้ซะเนาะ
ห้องไหนวะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
โอ้นึกว่าเดี๋ยวห้องไหนวะ
ห้องไห้ซะนะ ดินึกว่าอาห้องไห้นึกว่างอน
งอน
เฮ้ย น้ำตาไหล
ใจใหญ่นี่ไม่ได้ไปนั่นอย่าลืมจะขนมโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยนี่อย่าบอกดู
อืมผมไม่ได้ห้องนะพ่อ pao อย่ามาบอกผมเด้อ ผมใหญ่ละเด้ผมเป็นบ่าวแล้ว ผมบ่ห้องตามพ่อพ่อแม่แม่ดอกมิ่งว่า เดี๋ยวจักหน่อยผมกันสิหนีเที่ยวเนี่ยพ่อพ่อแม่แม่สิได้ตามหาผมนี่
โอ้ยไม่ได้ดอก
<laughs>
ไปนะ เดี๋ยวไป
มิ่งบอกเดี๋ยว ผมไม่วิ่งตามพ่อพ่อแม่แม่แล้ว ผมเป็นบ่าวแล้วมีแต่พ่อพ่อแม่แม่นะคะ จะวิ่งตามผมนะครับ ผมจะหนีหาสาว ง่วงนอนหรือเปล่าฮะ
ประมาณนั่นแหละ
ไปไปนอนไป ไปนอนไปง่วงนอนก็ไปนอนไป เดี๋ยวผมขอ ผมขอเดินเล่นก่อนครับผมไม่ได้เดินเล่นนานแล้วเป็นอาทิตย์เลยครับผมมิ่งบอก เป็นอาทิตย์แล้วนะครับที่ผมไม่ได้เดินป่วนหน้าบ้านนะคะ
มาพี่ มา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 เออ มามามาเอาเอาเอายามไปยามมาอยู่บนนี่เอาเอา
ก็ผมจะเดินป่วนไง
ไป ยางตามคนเลย
จะไปไหนจะไปไหน
มา
ฮะ
เจ้าเลี้ยวเขาไม่ได้บ้านมันเป็นเลี้ยวตามบ่
จะไปไหน
เออ
มาแล้วมามามา มาเร็วมาเร็วมา
ไป เออยืนจิ้วจิ้วเดี๋ยว ดูมาก
นู่นไปเล่นกับผีแล้วผุนไป อยากไปเล่นน้ำผีบ่
เออ
ฮะ อยากไปเล่นน้ำผีบ่
ตามไปเลย เริ่มใส่
ยืนนิ่งหาอะไรกินนะคะ
หนังนัด คุณน่ะ โอ้ ชิวๆแห้ง
จะไปไหนจะไปไหนนั่นจะไปไหนนั่น ไปละเด้อ pao ไปละเด้อ
เดี๋ยวเข้ามา
ไปนอนไปง่วงนอนแล้วไปนอนเลย ง่วงนอนนะคะแม่แม่แต่ลีลา ลีลาครับลีลา ไป กินนมแม่มา กินนมแม่เลย
ไปขอเต่าเลย
เติมพลัง เติมพลังก่อนนอนครับ
ตะเลือดด้วยตะเลือดด้วย
<laughs> จะไปใส่จะไปใส่
กินไปแล้วตะเลือดแล้ว ตะเลือดแล้ว ตะเลือดแล้ว กลับไปนอนกัน ถอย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  ถอยแล้ว เฮ้ยเออ นี่นี่นี่ นี่
นั่งอ้อนเร็ว
มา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 
นั่งอ้อนเร็ว นั่งอ้อนพ่อเร็ว
ถอย กำลังหากินอย่างเดียวกำลัง
กำลังหิวมันวะ เอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
หากินกินอย่างเดียว
ตอนนี้บ่กรอบเลยพ่อ ตอนนี้เหี่ยวพ่อ ดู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 
ฮะ
จะดึงมากิน อย่าเพิ่งกินอ้อยครับ อย่าเพิ่งกินอ้อย กินต้นสับปะรดได้ เข้าใจไหมนี่ เข้าใจบ่
คนหิว หิวไหม
<laughs> ผมขอชิมหน่อยๆนะครับเด้อ ผมขอชิมหน่อยๆ ขอชิมน้อยๆครับ
กินแก้หิวนะครับ นั่นเพิ่งกับว่ากินให้กินนี่เถอะ กัดเล่น การเล่นนะครับ เอานี่แมวนัดนี่แมว เอาออกมากับบ่กิน เวลาให้กิน
ง่วงนอนนะคะแม่แม่
เบื้องตาเบื้องหน่อย
ค่ะ เพิ่นง่วงนอน
เมื่อสิบ่ขึ้นนะ
ที่จริงถ้าถ้าบ่ง่วงนี่แล่นตามพ่ออ้วนแล้ว
เรียนแล้วเมื่อกี้อยากนอนซื้อ
วิ่งตามจะขึ้นรถไปกับพ่ออ้วนแล้วนะคะ นี่ อันนี้ง่วงนอน ผมง่วงนอนครับ ผมเลย
นอนครับผม ผมไม่ไหวครับ ลูกรอดลูกก็ยังบ่มีแฮง
ช้างอะไรไม่แต่งตัวหล่อกับเขาเลยนะคะแม่แม่
หางมอมแมมเขาเรียกเซเซ เซเซ
มิ่งบอก ผมบ่ค่อยอยากใส่เสื้อผ้าโชว์ครับ ผมอยากโชว์ ซิกแพค เห็นบ่
แมนกำลังลดหุ่นนี่ครับ
ผมอยากโชว์ซิกแพคครับ เป็นเด้
ตอนนี้กำลังไล่ออกกำลังกายอยู่ แลนนะ
กล้ามต้องกล้ามใหญ่ๆนะมิ่งนะ ถ้าไม่ใส่เสื้อผ้านะ ต้องโชว์กล้ามนะ โอ้โห แซ่บแซ่บ
พอแล้วกินไรแล้ว
แซ่บ
ปึ๊บ แน่นี่ไปทั้งผู้ดีว่าให้กินไป มา เฮ้ย ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด subscribe นะครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคำไหนที่พูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็กล่าวว่าสวัสดีครับ เฮ้ยเฮ้ยถอยถอยถอย